ฝึกกล้ามเนื้อยังไงให้พร้อมเต้นบีบอยใครอยากรู้วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมบีบอยชีโน่นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ Break Tip นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องท่าที่เอาไว้เพิ่มความแข็งแรงให้กับแขนนะครับ เราจะได้สามารถทำท่า freeze หรือว่าท่าที่มันค้างอยู่กลางอากาศได้นานๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากเรานะครับ ผมจะพยายามมาอัปเดตให้ได้ทุกๆอาทิตย์นะครับหนึ่ง week หนึ่งคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวไงไปดูกันเลยครับผม พอดีมีน้องๆถามมานะครับว่าจะมีวิธีไหนที่จะทำให้แขนเราอ่ะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถฝึกได้ทุกวัน แล้วก็ทำให้ค้างพวกท่า freeze ได้นานขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำท่าที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็เอาไว้ฝึกท่าต่างๆ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไปฝึกไปลองทำดูก็ได้นะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ก่อนที่เราจะไปถึงท่านะครับ เราจะต้องเข้าใจเรื่องของปัจจัยในการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงบนช่วงแขนนะครับ ในการฝึก freeze หรือท่า power move นะครับ power move ก็คือท่าหมุนนั่นเองนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ ความแข็งแรงความอึดของกล้ามเนื้อ ซึ่งแต่ละสัดส่วนของกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงที่ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะถนัดแขนขวามากกว่าแขนซ้าย ซึ่งก็อาจจะมีแรงมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือความแข็งแรงความอึดของกล้ามเนื้อ ซึ่งความอึดก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ ปัจจัยที่สองที่เราควรรู้นะครับ ก็คือน้ำหนักตัวของผู้ฝึกเองนะครับ ว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวมากขนาดไหนนะครับ เพราะบางทีเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงอย่างเดียวไม่พอ เราอาจจะต้องเข้าใจว่าแขนที่แข็งแรงของเราเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักร่างกายของเราทั้งหมดได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนที่เราจะต้องใช้ เช่นอย่างพวกท่า pose หรือ baby freeze เราก็ต้องใช้ท่อนแขนช่วงนี้ใช่ไหมครับกับศอก เราก็จะต้องรู้ว่าสามารถรับน้ำหนักร่างกายทั้งหมดได้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ หรือบางคนหกสูงเนี่ยอาจจะต้องใช้หัวไหล่ แล้วก็ช่วงท่อนแขนทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดมันรับน้ำหนักไม่ได้ มันก็อาจจะค้างได้ไม่นาน ความแข็งแกร่งตรงนั้นอาจจะไม่เยอะพอนะครับ ซึ่งเราก็ควรจะเข้าใจเรื่องน้ำหนักตัว แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนสามารถฝึกได้นะครับ ไม่ว่าจะน้ำหนักตัวมากหรือน้อย ก็ต้องค่อยๆพยายามแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับผม ปัจจัยที่สามนะครับ คือเรื่องความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมนะครับ ความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้เราสามารถทำท่าได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า freeze ท่า power move ไม่ว่าจะเป็น top rock footwork หรือว่าสไตล์ไหนๆก็ตามนะครับ ความสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความจดจำเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของวิธีการ เรื่องของแรงเหวี่ยงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่ผมแนะนำว่าทุกคนควรจะทำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะไม่ต้องทำหนึ่งวัน สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงไม่จำเป็นนะครับ อาจจะคุณอาจจะมีเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง คุณก็ฝึกได้ หรือบางคนมีแค่ครึ่งชั่วโมง แต่คุณทำอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถจะทำท่าท่านั้นได้นะครับผม อีกปัจจัยนะครับที่จะทำให้แขนของเราแข็งแรงแล้วก็สามารถฝึกซ้อมได้อึดได้ถึกได้นานขึ้นนะครับก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการนอนของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับควรจะนอนอย่างน้อยแบบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับบางคนอาจจะนอนเยอะซึ่งเราจะต้องถามร่างกายของตัวเองว่าแบบร่างกายของเราเนี่ยมันแบบ รับได้ที่เท่าไหร่นะครับคือพยายามอย่าไปฝืนนะครับพยายามพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รู้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมันไปได้มากขนาดไหนถ้าเกิดมันนอนน้อยเกินไปมันจะเพลียมันจะง่วงมันจะไม่มีแรงอะไรเงี้ยนะครับต้องเช็คตัวเองนะครับแล้วก็การกินอาหารด้วยนะครับการกินอาหารควรจะกินอาหารที่ไม่หวานจนเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือมันจะช่วยในเรื่องลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อต่างๆถ้าเราทานหวานมากเกินไปมันจะซ่อมได้แบบไม่ดีเท่ากับการที่เราลดน้ำตาลนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วกันนะครับก็พยายามทานอาหารให้เพียงพอนะครับก่อนซ้อมทานอาหารพวกโปรตีนหรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตก็ได้นะครับก็สามารถช่วยให้เรามีแรงมากขึ้นพยายามอย่าให้ท้องมันโล่งจนเกินไปก่อนซ้อมสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงกำลังดีนะครับแล้วเราก็ไปซ้อมท่าหรือว่าไปออกกำลังกายผมมีท่าสี่ท่านะครับมาให้ทุกคนลองฝึกกันดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานเลยหรือคนที่พอจะมีพื้นฐานบ้างแล้วแต่ว่าอยากจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อในการฝึกพวก freeze แล้วก็ power move นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ ท่าแรกนะครับคือท่า push up หรือวิดพื้นนะครับท่า push up หรือวิดพื้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยทำท่า push up เลยเนี่ยผมก็แนะนำให้ลองทำแบบน้อยๆก่อนนะครับอาจจะทำแค่ห้าครั้งก่อนนะครับหรือถ้าใครไหวก็ลองทำสิบครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีแรงมากกว่านั้นก็อาจจะทำสิบห้าครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตนะครับหนึ่งเซตก็คือหนึ่งรอบนะครับทีนี้ให้เราทำทั้งหมดสี่เซตนะครับเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนข้างหลังของแขนนะครับแล้วก็แรงในการผลักของหัวไหล่นะครับมันก็จะช่วยให้เรามีความแข็งแรงของหัวไหล่แล้วก็ช่วงแขนมากขึ้นนะครับข้อศอกก็จะมีแรงมากขึ้นด้วยนะครับใครที่ยังทำไม่ได้นะครับแนะนำให้ทำแบบใช้เข่าวางบนพื้นก่อนนะครับแล้วก็ดันพื้นนะครับซึ่งท่านี้มันจะทำให้หลังเราตรงนะครับพยายามอย่าให้สะโพกเนี่ยมันแอนนะครับทำหลังให้ตรงแล้วก็ผลักตรงๆนะครับเราแนะนำให้ทำแบบถูกต้องนะครับแล้วก็ทำช้าๆก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้เร็วนะครับเพื่อมันจะได้มีประสิทธิภาพในการดันแล้วก็ทำได้ดีนะครับเวลาทำมันก็จะได้ได้กล้ามเนื้อจริงๆครับท่าที่สองนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือท่า plank นะครับท่า plank ก็คือท่าที่วางศอกสองข้างไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็เหยียดขาให้ตรงๆนะครับเหมือนท่าวิดพื้นแต่ว่าเราจะใช้ศอกวางไว้บนพื้นนะครับทีเนี้ยท่าเนี้ยให้เราทำค้างไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีนะครับแต่ผมแนะนำถ้าเบื้องต้นให้ทำสามสิบ วินาทีนะครับให้ทำประมาณ สองถึงสาม เซตนะครับมากที่สุดคือสามเซตนะครับใครยังไม่ไหวให้ทำแค่สองเซตนะครับท่านี้เป็นท่าที่ช่วยให้หน้าท้องแล้วก็หลังของเรานะครับแข็งแรงขึ้นมันจะช่วยส่งผลให้เราทำท่าพวกค้างกลางอากาศท่า freeze หรือท่าที่มันเป็นการค้ำท้องต่างๆได้นานขึ้นนะครับท่าวิดพื้น push up แล้วก็ท่า plank นะครับมีวิธีการบอกไว้ใน อี พี สอง แล้วนะครับวิธีการฝึกสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเต้น b-boy ไม่รู้จะต้องฝึกยังไงนะครับให้ไปดูคลิป อี พี สอง นะครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description link นะครับแล้วก็ ให้ทุกคนลองไปดูเอานะครับ เราจะได้รู้วิธีการทำ push up ที่ถูกต้อง แล้วก็การทำ plank ที่ถูกต้องครับ ท่าต่อไปนะครับคือท่า dip นะครับ ท่า dip เนี่ยเราจะใช้แขนนะครับ วางไว้จับไว้ที่พื้นด้านหลังนะครับ ที่มันเป็นพื้นต่างระดับ อาจจะเป็นเก้าอี้ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าม้านั่งก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เรานั่งยองๆลงไปนะครับ แล้วก็ใช้แขนดันตัวเหมือนการวิดพื้นนะครับ แล้วก็ให้ก้นหย่อนลงไปต่ำกว่าม้านั่งหรือว่าเก้าอี้ของเรานะครับ หรือว่าใครที่แข็งแรงแล้วนะครับ ให้เราลองเหยียดขาไปตรงๆนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ลองงอศอกแล้วก็ดันขึ้นนะครับ งอศอกแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นท่าที่เรียกว่าท่า dip นะครับ ท่า dip เนี่ยก็แนะนำให้ทำเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็น ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับ เราอาจจะทำสามเซตถึงสี่เซตขึ้นไปก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราไหวที่เท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เช็คน้ำหนักตัวเองแล้วก็เช็คร่างกายตัวเองดูก่อนนะครับ จะสตาร์ทที่สามเซตก่อน กับจำนวนที่น้อยๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ ท่านี้ก็จะทำให้หลังแขนเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยในการทำพวกท่าพวก flare หรือโทมัสได้มากนะครับ เพราะมันจะเป็นการค้ำด้านหลังนะครับ ซึ่งท่าตรงเนี้ยมันก็จะต่างกับการทำพวกวิดพื้น มันจะได้ช่วงไหล่ด้านหลัง ให้เราสามารถค้ำน้ำหนักของตัวเราได้นะครับ ท่าสุดท้ายนะครับคือท่า pike hold นะครับ มันก็จะเอาไว้สำหรับทำฝึกพวกพื้นฐานของท่าที่เรียกว่าท่าหกสูงนะครับ ท่าหกสูงก็คือท่าที่เราเอามือค้ำพื้นแล้วก็ยกขาขึ้นไปกลางอากาศนะครับ ท่า pike hold เนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็ลำตัวช่วงบนช่วงแขนนะครับ ได้ฝึกการรับน้ำหนักตัวครึ่งหนึ่งของที่เราทำหกสูงนะครับ วิธีการทำก็คือวางมือทั้งสองข้างไปไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ ชูแขนนะครับ ให้แขนอยู่ลู่กับศีรษะนะครับ และมองไปที่มือนะครับ และให้เรายกสะโพกขึ้นนะครับ พับตัวนะครับ เขย่งปลายเท้านะครับ ให้ลำตัวเนี่ย ด้านบนนะครับ ตั้งฉากกับพื้นดินนะครับ และให้ก้นน่ะโด่งขึ้นนะครับ กดค้างไว้แบบนั้นนะครับ กางนิ้วมือออกนะครับ กดพื้นไว้นะครับ ทำค้างไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วินาทีสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน ใครพอที่จะค้างได้นานๆแล้วนะครับ แนะนำให้ทำสัก สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาทีนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ อาจจะฝึกวันละประมาณ สามถึงสี่ เซตอย่างที่ผมบอกก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชำนาญในการทำท่า pike hold แล้วนะครับ ให้เราไปยืนอยู่บนเก้าอี้ก็ได้นะครับ เป็นท่า pike hold ที่ advance ขึ้นไปอีก ก็คือเราจะรับน้ำหนักตัวให้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่เริ่มมีช่วงหลังช่วงหัวไหล่ด้านหลังรับน้ำหนักได้แล้ว และแข็งแรงมากขึ้นแขนสามารถรับน้ำหนักตัวได้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปคุกเข่าไว้บนเก้าอี้แล้ววางมือลงมานะครับ แล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับที่เราทำที่พื้นนะครับ ค้างไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองนับสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีเบื้องต้นนะครับ แล้วถ้าเกิดใครเริ่มทำได้ค้างได้นานก็อาจจะ สามสิบ วินาทีก็แล้วแต่นะครับ สามถึงสี่ เซตเช่นกันครับ พอเราเริ่มชำนาญแล้วนะครับในการทำพวกท่า pike hold เราอาจจะเริ่มฝึกพื้นฐานของท่าหกสูงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าพื้นฐานของท่าหกสูงเขาจะเรียกว่า wall walk นะครับ คือเราจะเดินถอยหลังขึ้นไปบนกำแพงนะครับ โดยให้มือเดินถอยหลังตาม แล้วก็เอาลำตัวหน้าอกเราไปชิดกับกำแพงนะครับ แล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนะครับ อาจจะนับไปที่เริ่มต้นนะครับ อาจจะ สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาทีนะครับ ก็สามารถค้างไว้ได้นะครับ แล้วเวลาลงแล้วก็ค่อยๆก้าวมือไปข้างหน้านะครับ เดินไปข้างหน้า แล้วเราก็ก้าวขาเดินตามลงมาแล้วลงแบบเบาๆนะครับ อันนี้มันจะ advance หน่อยสำหรับคนที่สามารถทำ pike hold ได้นานจริงๆนะครับ อาจจะทำได้แบบ สามสิบ สี่สิบห้า วินาที หรือว่า หนึ่ง นาทีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อยฝึกอันนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็แล้วแต่ร่างกายเนาะ เราก็ควรจะเรียนรู้ร่างกายเราฟังเสียงของร่างกายเราว่ามันไหวที่เท่าไหร่ คือพยายามอย่าไปฝืนมันมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าร่างกายเรามันมี limit มันมีความจำกัดของเรื่องแรงนะครับ บางวันเราอาจจะพักผ่อนไม่พอหรือทานอาหารไม่พอแรงมันอาจจะหมดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเช็คตัวเองว่าวันนี้ร่างกายสภาพร่างกายมันเป็นยังไงมันไหวที่เท่าไหร่เหนื่อยคือเหนื่อยนะครับ ต้องพักนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็ท่าพวกนี้มันเป็นท่าที่เราใช้กำลังแขนกำลังแขนถ้ามันหมดก็คือมันหมดนะครับ <laughs> นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการฝึกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับท่าที่ผมแนะนำให้ไปฝึกดูนะครับ ใครที่ยังแขนไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ step by step แล้วก็เอาสี่ปัจจัยที่ผมบอกไปนะครับ ในเรื่องการทานอาหารการพักผ่อน การฝึกที่สม่ำเสมอนะครับ เราก็ควรจะฝึกให้มันสม่ำเสมอเนาะอาจจะแบบฝึก สาม วันติดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หยุดสักพักสักวันหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราไหวที่เท่าไหร่หรือไม่ไหวที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะบางคนอาจจะแบบแรงไม่เยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปทำท่าให้มันแบบโอ้ยหลายวินาที หรือว่าทำหลาย ๆ รอบเยอะๆ ก็ไม่จำเป็นต้องหลายเซตขนาดนั้น ก็คือเช็คร่างกายนะครับทำน้อยๆก่อน เอาไว้ชัวร์ๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะครับ วันไหนที่มันเหนื่อยเหนื่อยจริง ๆ ปวดกล้ามเนื้อจริง ๆ ก็พักนะครับ พักสักวันแล้วอีกวันค่อยเริ่มเริ่มใหม่นะครับ ไม่ต้องไปแบบดันทุลังฝืนมันมากจนเกินไปไม่งั้นประสิทธิภาพมันก็จะไม่มีแล้วมันก็จะทำให้ฝึกได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ ปัจจัยในการสร้างความสำเร็จในการฝึกท่าหรือว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอของการฝึกมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสกับเรื่องการทำ รอบ การทำจำนวนให้มันมาก ๆในวันเดียวนะครับ เราเน้นให้มันได้อย่างสม่ำเสมอได้แล้วชัวร์แล้วพอมันแข็งแรงขึ้น เราค่อยเพิ่มจำนวนเพิ่มรอบเพิ่มเซตไปตามร่างกายของเรานะครับ ว่ามันไหวมากขึ้น มันก็จะทำให้เราเห็น process ที่แบบเฮ้ยเราทำได้นะ เหมือนกันครับกับการทำท่าต่างๆนะครับ พวก post baby freeze windmill Thomas flare นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันจะต้องค่อยๆเพิ่มนะครับ แต่ว่าเน้นที่ความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม เพื่อให้ร่างกายมันมีความจำในท่านั้นๆนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ต่อเนื่องครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้นะครับ หรือว่าอาจจะพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook Fanpage นะครับ Real B-boy Cheno นะครับ ก็มีอยู่ในลิงก์ด้านล่าง description นะครับ ก็คลิกเข้ามาดูกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยก็ดีนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่อยากให้ผมลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน หรือมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้สอนอะไรก็แนะนำกันไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันวีคหน้าครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย Peace.